การใช้เครื่องกำเนิดไอน้ำ ตรวจสอบระดับน้ำในถังสำรองน้ำ โดยดูจากหลอดแก้วแสดงระดับน้ำ จะต้องมีน้ำอยู่ในถังสำรองน้ำเสมอ ตรวจสอบระดับน้ำมันในถังน้ำมัน โดยจะต้องมีน้ำมันเพียงพอสำหรับการใช้งาน ตรวจสอบระดับน้ำในหลอดแก้ว ของเครื่องกำเนิดไอน้ำ เปิดวาล์วท่อไล่อากาศ เปิดวาล์วท่อถ่ายน้ำทิ้ง หรือท่อโบลดาวน์ ถ่ายน้ำจนกระทั่งน้ำในหลอดแก้วลดระดับลง จนกระทั่งปั๊มน้ำทำงาน เปิดวาล์วถ่ายน้ำจนกระทั่งได้ยินเสียงปั๊มทำงาน เพื่อเป็นการเช็คการทำงานของปั๊ม หลังจากนั้น ปิดวาล์วท่อถ่ายน้ำทิ้ง ปั๊มน้ำจะสูบน้ำเข้ามาในเครื่องกำเนิดไอน้ำจนกระทั่งปั๊มตัดการทำงาน หลังจากนั้น ทำการเปิดเมนสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on รอประมาณ ยี่สิบ วินาที เครื่องจะทำงาน stage ที่หนึ่งและ stage ที่สองตามลำดับ เมื่อสังเกตไอน้ำพ่นออกมาทางท่อไล่อากาศ แสดงว่าอากาศภายในเครื่องกำเนิดไอน้ำถูกไล่หมดแล้ว จากนั้นทำการปิดวาล์วท่อไล่อากาศ หลังจากปิดวาล์วไล่อากาศ ความดันภายในเครื่องกำเนิดไอน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยสังเกตจากเกจวัดความดันหน้าเครื่องกำเนิดไอน้ำ โดยความดันของเครื่องกำเนิดไอน้ำจะตั้งไว้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ และเครื่องกำเนิดไอน้ำจะตัดการทำงานเมื่อความดันภายในเครื่องกำเนิดไอน้ำสูงถึง หนึ่งร้อย พี เอส ไอ เมื่อเครื่องกำเนิดไอน้ำมีความดัน หนึ่งร้อย พี เอส ไอ หรือตัดการทำงานแล้ว ทำการเปิด main steam เพื่อปล่อยไอน้ำไปยัง header หรือหัวจ่ายไอ เปิดวาล์วไอน้ำเข้าสู่หัวจ่ายไอน้ำหรือ header จากนั้นเปิดวาล์วท่อไอน้ำเพื่อนำไอน้ำไปใช้ เมื่อสิ้นสุดการใช้งาน ทำการปิด main switch ไปที่ตำแหน่ง off ปิดวาล์วหัวจ่ายไอน้ำทั้งขาเข้าและขาออกจาก header ปิด main steam เป็นการสิ้นสุดกระบวนการใช้งานเครื่องกำเนิดไอน้ำ